โอ้กระดิ่งอยู่นู่น
แล้วมันเต้นพุ่งแล้ว
ไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ระวังระวัง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ออกหมายกับคันเบ็ดสายฟ้านะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่บึงใหญ่รังสิตสองร้อยปีนะครับ หมายนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาลงเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงแล้วนะครับ วันนี้มากับนักไก่นะครับผม ไก่ก็ ลงใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอเคครับมาติดตามรับชมผลงานได้เลยครับผม
ไม่อยู่ อะไร ไม่อยู่
เปลี่ยนนั่นเลยดีกว่า
โอ้กระดิ่งอยู่นู่น คันเดิมอีกแล้ว โอ้ตัวกระจิ้วเดียวดึงก็เลย
อีกหนึ่งแต้มครับผม
โอ้โห
ตาย ตัวแค่นี้จะใส่ ตัวไม่ใส่
จิ้วเดียวเอง
โตกันนะไอ้หนู โตกัน ขึ้นไปคันเดียว
โคตรใหญ่เลย แรงดีที่หายเนี่ย
เออ
ใช้โอเคหน่อยนะครับ หรือต่อ
เก็บเถอะ อันนี้นะเกะกะ
เป็นเหยื่อแล้ว
เออ
มันอยู่คันเดียว
ไม่โดนมา
โดนอยู่
โอ้โห
โอ้โห
ใจแทบขาด
คิ้วเดียว
เอาเหี้ย
เดิมแล้ว
เราไปแล้วเต้ความหวัง
อีกหนึ่งแต้มครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ใส่กู
ระวังระวัง
อะไรวะ
ระวังระวังระวังเข้าถุง ไม่ไหว
เจอเปล่าวะ
โอ้ตัวสี่สามนิ้ว
ดึงแรงวะ
มันดึงแรงยังวะ โอ้โหดึงคันแทบลงน้ำ สวยอยู่นะ มันเริ่มกินมาไกล
เริ่มกินไงเด็กมันเริ่มกินของน้ำไม่กินของผม
ไม่ทำก็อยู่เฉยๆเลยแต่ เหลือมุนแล้ว ตัวเล็กแน่เลย
ครับ
นั่นน่ะ โอ้โห โอ้โห ดูดิ นี่ยังกล้ากินอยู่เลย
เยอะเหลือเกิน แต่กับปลาเข็งดีกว่า เยอะแบบ เลาะเข้าบ้านไก่ก็ได้ <coughs>
มาส่งงานกันหน่อยครับผม บึงใหญ่สองร้อยปีครับผม ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ เก็บบัตรเก็บของกลับก่อนนะครับเพราะว่ามัน แดดมันร้อนนะครับแต่ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ ไก่อยู่นู่น เจ็ดแต้มครับผม โอเคครับ